ถ้าเป็นสมัยก่อนนะเกมมาก่อนครับรักเกมยิ่งกว่าชีวิตครับ เลิกวิ่งไปเลยครับพักไปเป็น2 ปีได้ครับพี่ ผมเล่นเกมใครเล่นเกมอยู่กับเกมอะครับ72 ชั่วโมงครับโดยวันหนึ่งน่าจะพักวันละ ชั่วโมงถึง2 ชั่วโมงครับ เป็นก่อสร้างครับกรรมกรครับก็คือเงินที่ได้นี่ก็เอาไปเล่นเกมอยู่ครับ ถามตัวเองว่าในใจว่ามันใช่เหรอก่อนหน้านี้เราแบบวิ่งผมใช้เวลาไม่กี่นาทีมันก็แบบได้เงินใช่ไหมครับพี่แต่เนี้ยใช้เวลาทั้งวัน แล้วใช้เวลาแบบต้องทำต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องแล้วมันด้วยความที่ว่ามันหนักกว่าวิ่งด้วยผมก็คิดว่า ผมก็เริ่มคิดครับพี่ทำให้คิดได้ โค้ชผมเป็นคนให้โอกาสครับพี่ให้โอกาส ตอนนั้น มันจะมีเวลา1 เดือนเพื่อแข่งแห่งชาติ ผมก็เวลา1 เดือนผมก็ ตั้งใจซ้อมแบบมุ่งมั่นมากอะครับพี่ ด้วยความที่ว่าความตั้งใจของเราอะมัน เรียกว่าน่าจะไม่มันไม่ทำร้ายเราอะพี่ ก็พอไปคัดภาคแห่งชาติ ผมก็วิ่งเวลาทำลายสถิติตัวเองเลยครับจากตอนนั้นก็มีเวลาน่าจะราวๆประมาณสัก 5-6 เดือนครับพี่ก็คือปลายปีจะมีรอบประเทศครับ คราวนี้ตอนนั้นผมก็มุ่งมั่นสุดๆครับพี่ ตั้งใจซ้อมคอร์ดอะไรมาผมสู้หมดสู้หมดคราวนี้ผลลัพธ์ก็คือ ตอนนั้นผมก็ทำเวลาสถิติได้ทำลายตัวเองหมดเลยครับพี่ได้ PB ทุกระยะเลยครับ คัดที่เกมล่าสุดเลยครับเขาจะมีเกณฑ์มีอะไรของ ทางสมาคมครับคราวนี้ผมก็เรียกว่า อยู่ในเกณฑ์พอดีเลยครับผมก็ได้มาเข้ามา ในแคมป์ทีมชาติ รู้สึกตื่นเต้นครับพี่แอบมีความกดดันนิดนึงครับด้วย แต่ละคนครับมีแต่แบบระดับท็อปผมตั้งใจมากครับว่า มันจะเปลี่ยนอะไรเรา มาจากไอ้ เรื่องคำว่า ชีวิตกรรมกรครับ ผมก็ รู้สึกภูมิใจแล้วดีใจมากครับว่าผ่านจุดนั้นมา รอบนี้แข่งในระยะ 1,500 เมตรก็ ลงกับพี่คิรินตันติเวชนะครับก็ฝากเชียร์และให้กำลังใจพวกเราทีมกีฬาไทยแลนด์ แล้วก็ ฝากติดตามฝาก เชียร์ ด้วยครับผม <laughs> ครับ